สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักพระเจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้ขอแนะนำตัว ธนพรมโนวัน ชื่อเล่นหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์
สักคน
ดอยสะเก็ด
จะมากอดฉัน ที่หัวใจ เพราะชีวิตนี้ไม่เคยต้อง
วันนี้ จะได้มาหนุนใจพี่น้องนะคะในคำพยานที่ หน่อยได้เดินติดตามพระเจ้านะคะก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้านะคะก็มีชีวิตที่แบบโอ้โหไม่รู้จะบอกยังไงเป็นลูกคนสุดท้องนะคะในบรรดา4คนพี่น้องนะคะพี่น้อง เป็นคนที่มี2อารมณ์2บุคลิกที่ เป็นคนที่อารมณ์ร้ายรุนแรงนะคะแล้วก็เป็นคนที่เอาใจตัวเองสุดๆนะคะแล้วก็ในช่วงนั้น ก็ ดำเนินวิถีชีวิตเหมือนคนทั่วๆไปนะคะสังสรรค์กับเพื่อนนะคะชีวิตที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้านะคะชอบทานเหล้าทานเบียร์แล้วก็ชอบสนุกสนานอยู่กับเพื่อนนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ติดตลกแล้วก็ ไปที่ไหนก็สร้างความสนุกสนานความฮาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าลึกๆจริงๆแล้วก็ เป็นคนที่ขี้โมโหนะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบพูดเสียงดังหลังจากที่ใช้ชีวิตอย่างนี้เรื่อยมาก็มีวันหนึ่งที่เกิดวิกฤตในชีวิตนะคะในเรื่องครอบครัวซึ่งมีปัญหาซึ่งแก้ไม่ตกนะคะเพราะว่าตอนนั้นสามีในครอบครัวของหน่อยนั้นสามีมีกิ๊กเนาะเรารู้สึกแบบปวดร้าวเจ็บปวดไม่ว่าจะทำด้วยวิธีทางไหนก็ตาม ด้วยเขาบอกว่าเป็นคนทางโลกด้วยเมื่อก่อนยังไม่รู้จักกับพระเจ้าก็เพื่อนก็แนะนำว่าไปหมอหาดูหมอนู่นนี่นั่นก็ไปทุกที่ไปหมดที่เขาบอกว่า หมอดูแม่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ชีวิตก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะแล้วก็ทำให้รู้สึกแบบ เสียใจมีอารมณ์โกรธมีอารมณ์แบบ รู้สึกแบบไม่ไหวแล้วในชีวิตนะคะแล้วก็หมดหวังในชีวิตแล้วว่าคงไม่มีใครที่จะช่วยเราได้
เพียงใด ที่ได้พบเธอเธอคือกำลังใจ
มีพี่สาวคนหนึ่งในบรรดา4พี่น้องคนที่2นะคะซึ่ง ได้ยินมาหลายปีแล้วว่าพี่คนนี้ เป็นคนที่ เชื่อในพระเจ้าเรื่องพระเยซูวันหนึ่งพี่เขาก็มาบอกมาแตะไหล่ของหน่อยค่ะว่า หน่อย มาหาพระเจ้าเถิดก็ยังปฏิเสธบอกกับพี่สาวว่าอย่ามายุ่งแล้วก็ไม่เข้าใจแต่พี่สาวคนนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะซึ่งก็รอเวลาให้กำลังใจหน่อยมาตลอดแล้วก็ไม่เคยที่จะด่าหรือว่าอะไรมีแต่เราละด่าพี่เขาพยายามให้หน่อยไปโบสถ์ไปอะไรประมาณนี้แต่หน่อยก็ปฏิเสธไม่ไปถ้าพี่อยากจะไปหาพระเจ้าพี่ก็ไปเลยอย่ามายุ่งกับชีวิต ของหน่อยนะคะก็ปฏิเสธพี่ทะเลาะกันอะไรเงี้ยจนมาวันหนึ่งก็ไม่ไหวจริงๆแล้วคุกเข่าก็บอกว่าถ้าพระเจ้ามีจริง ปลดให้เห็น ถึง ปัญหาที่หน่อยเจอในเรื่องของสามีเนี่ยก็เลยตัดสินใจ นะคะแล้วก็ตัดสินใจรับเชื่อก็ตัดสินใจเดินทาง มาเชียงใหม่ มาอยู่กับพี่สาวคนที่ให้มารู้จักกับพระเจ้า ชีวิตก็เริ่มต้นจากลุ่มๆดอนๆแต่ก็ไปโบสถ์ นะคะแล้วก็เริ่มบอกกับพระเจ้าแล้วคุกเข่ากับพระเจ้าตลอด ว่าขอพระเจ้า ให้ลูกเป็นคนที่ถ่อมใจ ให้ลูกได้เป็นคนที่ มีชีวิตที่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระเจ้าเข้ามาเป็นแปลงในใจของหน่อยคือ รักคนที่ไม่น่ารัก รักศัตรู นะคะหลังจากที่เคยมีความรู้สึกโกรธหรือว่าเกลียดหรือว่าแค้น สิ่งเหล่านั้นได้มาลายและสูญหายไปจากชีวิตของหน่อย นะคะหลังจากนั้นก็ได้มารู้จักกับ อาจารย์กุ้งอาจารย์ใหญ่ นะคะแล้วก็ได้เกิดเมล็ดพันธุ์ที่แม่ริมเกิดขึ้นช่วงนั้นก็เป็นแค่สมาชิกที่พาพี่น้องสมาชิก ไปร่วมนมัสการทำบททำแค่ในวันหนึ่งที่ เขาเรียกว่าศิษยาภิบาลที่เมล็ดพันธุ์แม่ริมได้ เสียชีวิตลงนะคะแล้วก็ผู้นำทางแม่ริมก็เรียกหน่อยไปอยากจะให้ไป ร่วมรับใช้ ด้วยที่เมล็ดพันธุ์แม่ริมเนี่ยค่ะซึ่งตอนแรกก็แปลกใจเอ๊ะ ชีวิตของเราเนี่ยนะเป็นคนที่อารมณ์ร้ายเนี่ยนะมีภาระหนี้สินเนี่ยนะ แต่ก็ตัดสินใจ ตอบตกลงเข้าไปว่าโอเคจะร่วมรับใช้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นมาพี่น้องคะ หน่อยเองก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะด้วยที่ชีวิตที่ติดตามพระเจ้าและเชื่อฟังในสิ่งที่ผู้นำสอนเราและหนุนใจเรา และทำให้ชีวิตของหน่อยได้พลิกจนคนรอบข้างเห็นได้ชัดนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าที่มี อาจารย์ ที่คุณแล้วก็อาจารย์กุ้งได้เป็นพี่เลี้ยงแล้วก็หนุนใจหน่อยมาตลอดเวลาท่ามกลางที่เจอสถานการณ์ปัญหานะคะ หน่อยเชื่อ แล้วก็ เชื่อฟังในสิ่งที่ผู้นำ หนุนใจแล้วก็สอนแล้วก็เตือนทำให้ชีวิตของหน่อยก็ เป็นคนที่พระเจ้าใช้การได้ นะคะท่ามกลางที่เราเจอปัญหา พระพรของพระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสได้มา นำคนมารู้จักกับพระเจ้าโดยผ่านชีวิตของเราก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่เมล็ดพันธุ์แม่ริมก็เกิดที่คนเต็มจำเป็นต้องย้ายนะคะ หน่อยก็อธิษฐานกับทีมผู้นำไม่กี่คน โดยการที่ก่อกองไฟ อธิษฐาน40วัน ถ้าพระเจ้าจะให้เกิดเป็นคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ดอยสะเก็ดก็ขอพระเจ้ารับเรา ก็อธิษฐาน40วันกับพี่น้องก็ จนเกิดมาเป็นคริสตจักรเมล็ดพันธุ์ดอยสะเก็ด ปีนี้ครบปีที่5ตอนที่เริ่มต้นที่ ทำคริสตจักรครั้งแรกก็เริ่มต้นกันที่7คนตอนนี้ก็มีผู้เชื่อนะคะที่มาร่วมนมัสการที่คริสตจักรเมล็ดพันธุ์ดอยสะเก็ดเป็นจำนวนมากขึ้นถึง70กว่าคนต่ออาทิตย์ นะคะแล้วขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งวันนี้หน่อยอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะให้ติดตามพระเจ้าในเมื่อพระเจ้าเลือกเราแล้ว ให้เราติดตามพระเจ้า เดินไปกับพระองค์ ทำจนกว่าพระองค์จะมารับเรา ให้พี่น้องได้ อดทนและรอคอย นะคะในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้นะคะแล้วก็ขอพระเจ้าได้รับเกียรติในคำพยานนี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะแล้วพระเจ้าอวยพรค่ะ
ที่ริมน้ำฉันจะนอนลง ในความรักที่เธอโอบกอดไว้ ถึงหุบเขาความตายน่ากลัวเท่าไรรู้ว่าเธอจะไม่ทิ้งไป วางใจเมื่อมีเธอ